สาธุ ปู่พญาปวก งวดนี่ลูกขอสามตัวตรงๆเด้อ ผู้ใดมาขอก็ว่าคัก สาธุ
โอ้ย สิบ่คักจังใดจำปี ยายแดงถือเป็นแสนพุ่น
ป้าดอีหลีบ่
เออ ซื้อน้ำสาลายแดง แจกพี่น้องว่าสัน สิบขวดพุ่น อ้อมบ้านเลย
ปานนั่นบ่เอ้ย
เออ
ปาด ศักดิ์สิทธิ์อีหลีตัวนี้ จับดู
ป๊าดน้ำสาลายแดงคือเป็นตาแสบแท้วะ
เออเป็นตาแสบมันแล้ว ถ้าสั้นลูกขอถวายหนึ่งจอกเด้อน้ำสไลด์แดงนี่ปู น้ำสไลด์แดงบุญมาพันดวงบุญเด้นี่ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่เพิ่นมาส่งฮอดบ้านเด้อปู
เว้ย
สิขอเลยเด้อปูบัดนี้ บ่เห็นว่ะ
โอ้ย ซ้ำนี่มันบ่ได้ดอกจำปีคันสิเอาสามตัวตรงๆหั่น
เขาก็พากันถูกันแบบนี้ละเอ้ยไผเขาก็เฮ็ดจังซี่เบิดล่ะ
เบิ่งเอ้ยสิบอก สิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ บุ้ม นี่ขาวบ่บาดนี่ มันต้องแบบนี้ บ่ว่าแต่สามตัวแล้วหกตัวมาแน่นอน
หกตัว
เออ
เฮ้ย
บ่ให้ลองเบิ่ง ขาวจูนพูน
ป๊าด คันมีกะทิกับน้ำตาลนี่คือสิแซ่บเนาะปูเนาะ
เออ ฝนตกมาก็เหนียวอึ้งตึงโลดแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอามันอ้อมโลด ขาวบาด มาแน่นอน